ມາເບິ່ງບັນຍາກາດການຜ່າປາເນາະ ໜອງອູນ FC. ກໍນີ້ຄືການຜ່າປາຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ສາວຢູໄດ້ມາ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາຈັກເທື່ອ. ບ້ານໂຄກນີ້ເນາະ ເມືອງຍົມມະລາດ ເຂົາເຈົ້າຜ່າປາ FC. ທາງເທິງເພິ່ນຈັດປາຕີ້ ທາງລຸ່ມຜ່າປາ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ປໍ ເອົາ ຄືບໍ່ມີຄົນໄດ້ປາໃຫຍ່ເລີຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບໍ? ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ໂອ້ ຄືບໍ່ລົງເປັນອັນເລີຍ ໄດ້ຫຼາຍລະ ໄດ້ຫຼາຍ ເຮົາຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ? ເອີ ໜາວຂຶ້ນກໍລົງແຕ່ເຊົ້າ. ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ບໍ? ຄົນ ປາບໍ່ຊ່ຳຄົນແລ້ວ ມັນບໍ່ຄູ່ກັນແລ້ວ. ເອີ ຄົນຫຼາຍກວ່າປາ. ຍອມ ຍອມ. ຄົນຫຼາຍກວ່າປາ.
ປາກໍຍັງລອດໄດ້ເລີຍ.
ເອີເນາະ ຍັງລອດໄດ້ເສີຍ. ໂອ້ ເບິ່ງຄົນຫັ້ນນະ.
ບໍ່ຫາຊິລົງດຽວນີ້.
ປານະໄດ້ໜ້ອຍເນາະ ຈັກໄປຢູ່ທາງໃດໝົດປານະ. ຄົນນະນະຫຼາຍກວ່າປາພຸ້ນ. ຂີ້ຕົມເນາະ. ໂອ້ ພິລຶກ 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 ພິລຶກ. ເຮົາຊິໄປເບິ່ງຫຼາຍໆ ຫຼາຍໆມຸມ ໄປເບິ່ງຈັກໜ້ອຍ ຊິພາຂຶ້ນໄປເบิ่ງເຂົາຈັດປາຕີ້ຢູ່ເທິງໜອງອີກ. ໂອ້ ມັນສຸດຍອດ ຍັງຄົນຫຼາຍແທ້ໆນີ້. ພຸ້ນ ມີແຕ່ກະດຸງ ສ່ວນຫຼາຍແນມໄປເລີຍ ມີແຕ່ຂາກະດຸງ. ໂອ້ ພຸ້ນເລີຍ ແນມເຫັນແຕ່ກະດຸງພຸ້ນ. ໂອ້ ຄົນກໍມາຫຼາຍບ່ອນ ອອກມາແຕ່ທ່າເຂົ້າທ່າແຂກມີໝົດ. ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງທາງເທິງເຂົາຈັດປາຕີ້ກັນບັດນີ້. ມາເບິ່ງທາງນີ້ບັດນີ້ ປາຕີ້ຕຶ້ມໆຢູ່.
บรรยากาศ ผู้ม่วนผู้งานกระทึกเลย ขายเครื่องเฮ็ดคืองานบุญเลยเขาเฮ็ดขายเครื่อง บรรยากาศ ขายหมักเต้าหมักแตง ปลายสารมีหมดคักคัก ได้ปลาแกงใช่เลย ยอดยังอันนี้นะ บ่ยอดยัง โถสารเตี้ยนี่ ปลาตั้งแต่เกิดบ่เคยเห็นสารช่างอันนี้ โอ้มาเบิ่งทางนี้ FC แห้งม่วนทางนี้ คักแล้วเต้นแล้วทางนั้น ผู้เมื่อผู้ใดผู้บ่ เจ้าสิซื้อทางใดดี ม่วน ตัวนี้น่าจะได้ขายดีตัวนี้ แล้วสิพาทางไหน บรรยากาศอยู่ทางพุ่นก็มีอีก แต่รถเขาน่าจะเข้าไปได้ทางนั้น มาเบิ่งทางนี้เนาะ เขาน่าจะมานอนอ่ะตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็มี FC ว่าคนส่วนหลายก็มาหลายบ่อนมาจากเมืองนั้นเมืองนี้ บ่อนใกล้เคียงออก เมืองแขกเขาก็ออกมาทางนี้ก็ขายป๊อฮ้านนี่แฮงคักเขาเฮ็ดเป็นฮ้านเขาเลยข้าวต้มขนมมีหมด ถูกใจเด็กน้อยขนาดเลยผู้ มักโม่มักแตง ทางนี้ กินปลามาจากหนองเรียบร้อยทางนี้ อันนี้ขายนะเลยอันนี้นี่ เอาให้แน่ เอาไว้แน่ อ้าวแต้ว มีเจ้าของหมดแล้ว ฉันละเจ้าต้องสี่หน่วยของเราหน่วยใหญ่ เลย FC เลาะเบิ่งเครื่องแล้วก็พอดีได้โอกาสซื้อน้ำลาวแล้วหลังจากนั้น ต้องขายตอกขายตามโอ้ทางนี้หมดแล้วทางนี้ ตรงสิอุ่นอีกทางนั้นพางไพ่อึกกระทึกนึกนอง ตอนนี้ก็ซื้อเครื่องซอยแม่ค้าเรียบร้อยแล้วไปเลาะอีกเอาก็ได้ เอาเครื่องไปไว้ก่อน โอ้ม่วนขนาดเลย ดิน้องแนมเห็น คนจนฮอดพูดเดี๋ยวจะย่างไปเอาเครื่องไว้ก่อน มาเบิ่งเลย ตามหมูขายอีกได้ ฮอดพูดเลย จามออกจามเอ็นมีหมด โอ้ซาลาเปาเป็นตาแซ่บขนาดเลย ละลายบ่ ละลายบ่ เวอร์จะเอาลง อ๋อจามออกจามเอ็นมีหมดเลย ไม้นะเลยอันนั้นเป็นตาแซ่บเถอะ ได้ขายขนาดเลย ได้บ่เอา ได้อยู่บ่ ได้บ่
บ่มี ลง2-3 บาทแล้วก็
คนตั้งหลาย โอ้ฮอดพูดเลยเด้โอ้มันก็มีเนาะทางนั้นก็เป็นโซนหนองอีกเราจะย่างไปเบิ่งเนาะ FC เนาะ นี่ โพดแล้ว ปอตั้งได้หลายผู้ใดกันเนาะ ผู้ใดก็ตั้งได้จนค่อนมาได้หลายวะนาง โป้ ซ้ำกับเลือกเอาอันนี้น้อยๆนึงก็หากินเป็น พอแล้วบ่ทางนี้คือนั่งอุ่นไผ่คักแท้ ไปลงหนองบ่ <laughs> พอแล้วเนาะ โอ้ทางนี้ก็หนองโซนหนองทางนี้ ปาตุ๊ เบิ่งเสียงตู้ ซ้ำก็ลิปีใหม่สงกรานต์เลย
ละได้เท
ป้าเป็นตาแซ่บแท้เนาะ ขึ้นมาจุดโอ้ส่วนหลายปลานิ่นบ่หนองนี่ โอ้ปลานอกปลานิ่นคัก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  ใช้บุดีเป็นตาแซ่บเลยนี่ได้ โอ้ตุ๊ โอ้มาทางนี้กัน โอ้ โต มาทางนี้ โซนทางนี้อันนี้ น้ำกับบ่หลายปานใด พอดีส่ำนี้ แต่ว่าปลาบ่หลายส่ำคน โอ้ โต คัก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  คักอีหลี คักอีหลี ขายบ่นี่ ขายบ่ มีแต่ปลานิลเนาะ คักอีหลีดอก โอ้โห คือกระดุงบ่น่ะ
คือกระดุงทั้งหมดแหละ
ป๊อ ตั้งปลานิลเนาะ ไซส์ใหญ่จบเจือ เอาไปล้างปิ้งบัดนี้เนาะ ดูอันนี้ ใหญ่มากอีหลี คนกำลังขึ้นได้นี่นะ ผู้ได้ปลาหลายก็ขึ้นมาปิ้ง ถอยออกมาทางนี้บ่ เฮ้ย ถอยมาทางนี้ดิ ย่างก็มารอบนี้คนอยากบางๆ กว่าเก่าแล้ว เพราะว่าเขาขึ้นไปเอาปลาแต่งกินแล้วเนาะ ปิ้งปูปิ้งปลาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้ว ไปลงแต่เช้าก็เอาปลาเมือแล้ว โอ้ ใหญ่แท้กระดุงเรานี่เนาะ ป้อ ของก็บักใหญ่อะ คัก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  โอ้ ยายผู้นั้นได้ปลาเข็งนะ ปลานะ ปลาก้า ผู้ขึ้นผู้ย่าง โอ้ ปลาคักคัก ใส่แยง โอ้ งาม ทางนั้นก็มีอีกคนเต็มเลย คักคักคัก น้ำอยากขุ่นหลายเนาะ เอามาโซนทางนี้ FC มาเลาะหลายๆโซน ทางนั้นน่าจะโค้งไปไกลอาจจะไปบ่ได้ค่ะมาเบิ่งทางนี้ โอ้ทางนี้ก็ คนขึ้นหลายแล้วทางนี้ก็ โอ้แต่ว่าอันสถานที่ก็กว้างอยู่มีบ่อน จอดรถกว้างขวางคัก ผู้ทางนั้นก็บักหลายๆนี่คน โอ้โต ผู้เขาสอนก็มีเนี่ยคงสิได้อยู่ผู้สอน โอ้คักคักคัก หลายขนาดเลยเขาขายปีซุสิได้หลายขนาดเงินเขาเจ้า ส่วนหลายมีแต่กระดุ้งแนมไปทางใดกะ คักคักวิวงามอีก มาเบิ่งป่า FC
อันนี้แหละก็จะบอกมานำฮะ
ป่าเนาะคักคัก โอ้
เห็นบอกเขาไล่ชดแน่ก็ทึกเมะนี่ฮือชิดฮือเชื่อนด่าลูก
พูนช่างก็เลือกอ้าวอันนี้ผู้ ปลากลางปลาคอตัวบักใหญ่ปลานิลอีก
นี่เห็นแต่ช่องไม่ลูกนั่นเลย
เอาขึ้นมาจากเทือละ
เธออันนี้แหละนะหน่อยเดียวนี่แหละ
หนองนี่ส่วนหลายมีแต่ปลานิลเนาะ
ปลา
เห็นเขาได้กับปลานิลหลาย
บ้าเมาบ่ไปละไป ปลาอยู่พุ่นบ่อนเสียเฮาพุ่นแหละ
ปลานิล
ไป
ไปเอามาเบิ่งมึงนู่
ปลาเอามา
ตัวใหญ่บ่ลูก
เอามาเบิดเลยโอ้ มาให้กิน
ของผู้ใดผู้นี้เต็มจุง่าเลยอันนี้ โอ้ จนจุง่าข้องไม่จักนี่ ล้างเลย
ปลาใหญ่ยัง สัตว์มา
ปลาใหญ่อีกปลานี้ละปลาน้อยเพราะว่าอ๋อโท เมื่อเฮ็ดปลาดอกเฮ็ดปลาอันนั้นปลาดอกปลาแดก ปลาแห้งก็ได้
ที่ได้หมกหน่อยเลย
สุดยอดสุดยอด ปลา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 ผู้ใดก็ได้อีหลีเนาะ มาแต่เช้าพุ่นบะ
เออแต่เช้าไปแล้ว
เออ คักคักคักโอ้ผู้กำลังเมื่อ หลังจากได้ปลาแล้วก็เมื่อ สองคนนี่มาพัง มาพัง <laughs> โอ้ กำลังเมือ ผู้ได้ปลาก็ออกเมือ ขายกะลอกกะแล่ม ขายแพงครบหมดเลยนะ น้ำส้มน้ำหวานเยอะแยะ เปิดเพลงแดนซ์แล้วทางนั้น โอ้ โต คักขนาดเลย คัก หนองเขามันกว้างคัก <coughs> ม่วนขนาดเลย ว้าว คนมาคนเข้า โอ้ คัก แบบกว้างคัก บ่อนจอดรถก็สะดวกสบาย FC บางหนองนี่หาทางจอดรถก็ยากเลย โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการผ่าปลาอยู่ที่หนองบ้านโคก เมืองยมราช บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป